โอ้เด็ดมาก
โอ้ตั้งตัวไม่ทันเลย ก็กิจกรรมนี้พี่มองว่ามันไม่ควรทิ้งนะมันเป็นโซเชียลมันเป็นสังคมทำให้เรามีเพื่อนอะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่ต้อง พี่พี่พี่ไม่ควรจะจะจะชี้โพงให้กับเราแต่พี่ควรจะบอกว่าเป็นพี่เนี่ยพี่จะเออเรามีเพื่อนแล้วนะเราก็ การที่มีเพื่อนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบไปไปเย้ยวเย้ยวกับเขาไปแบบทุ่มเททุกอย่างเนี่ยนะเออรับน้องก็อะไรจุดเทียน
ตอนนี้อยากอยากไปเขียนว่ากูอยากทำอะไรวะเนี่ย
ร้องเพลงอะไร <laughs> มีอยู่เพลงเดิมคลาสสิกอะไรเงี้ยพี่ก็ไปหมดเลยนะพี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธการรับน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานใช่ไหมอย่างพี่พี่มีเพื่อนทุกเนี่ยเพื่อนรุ่นเดียวกับพี่ที่สนิทกันเนี่ยเป็นสรรพากรอ๋อสบายพี่เลยอะไรอย่างงี้ก็คือแบบอย่างเพื่อนบางคนเป็นอะอย่างอย่างพี่แน็กเนี่ย เขาก็มีกิจการใหญ่โตใช่ไหมมีมีร้านกาแฟมีอะไรเงี้ยร้านเค้กของพี่พี่ก็จะทำกาแฟเพื่อเฮ้ยแน็กอะไรอย่างงี้ นะ เออช่วยแนะนำช่วยอะไรอย่างงี้คือเรื่อง connection มันก็เป็นเรื่องสำคัญ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไงยังไงเราก็ยังมองหาโอกาสได้อยู่ดีแต่เรื่องการแบ่งเวลาเนี่ย เรื่องการแบ่งเวลา เออเราต้อง มันขึ้นกับว่า เราต้องการอะไรอย่างน้องอ่ะน้องอยากจะเรียนแบบ สุดยอดเลยเปล่าเอาเกียรตินิยมเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ก็พี่คิดว่าอืม นะ เออ
รู้แล้วพี่ผมเดินตามพี่แล้วแหละตอนเนี้ย
ก็เอาให้มันผ่านเนาะให้มันผ่านให้ให้ให้มันจบให้มันผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ยเออแล้วแล้วก็ อย่างเราเราหาสิ่งที่เราทำได้แล้วหรือกำลังหา หรือหรือว่า ถ้าเราหาสิ่งที่เราทำได้แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นว่าคือเราต้องก้าวก้าวไปทีละขั้นนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นตอนสมัยที่อยู่ปีหนึ่งพี่ก็ยอมรับว่ากิจการพี่ก็ยังไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากหรอกแต่ว่าแต่สมัยก่อนเนี่ยคือเราก็ยังเอ่อ ทำงานอย่างเช่นแบบพี่พี่ค้าขายกับลูกค้าเนี่ยนะพี่ว่างปุ๊บพี่จะสมัยนั้นมันมี Facebook อย่างอย่างใช่ไหม
สมัยไหน
สมัยปีหนึ่งปีห้าสองเนี่ย
ห้าสองมีแล้ว
มีแล้วแต่ว่าแบบยังประเทศไทยยังเข้าไม่ถึงตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นเออพี่ก็อ่าอย่างว่างเนี่ยพี่พี่พี่อะไรวะพี่เข้าห้องคอมคณะเข้าเว็บบอร์ดเลยเว็บบอร์ดคุยอะไรเงี้ยนะค้าขายค้าขายค้าขายอย่างงี้เพราะว่าปุ๊บโทรศัพท์คุยลูกค้าเงี้ยซ้อมร้องเพลงอยู่ใช่ไหมพอร้องเพลงอยู่ก็เออพี่แป๊บนึงเดี๋ยวมาอะไรเงี้ยคือ คือเอ่อ อย่างแบบตอนนั้นอ่ะที่พี่อ่ะมัน เดี๋ยวอยู่หน้าห้องคอมนะชั้นสามตอนนั้นที่กำลังเปิดเปิดเว็บบอร์ดของตัวเองอยู่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วชื่อมันมีชื่อ user ใช่ไหมจอแปดหนึ่งสาม เนี่ยมันก็มีแบบมันมีคนนึงเลยเป็นเพื่อนพี่มาเหมือนว่าไม่รู้จักกันเลยนะมาใช้คอมว่าอ้าวนายนายเล่นบีบีกันเหรออย่างนี้เอาเล่นเล่นเล่นนายก็เล่นเหรออ๋อดีดีดีแล้วชื่อชื่อ user อะไรอ่ะจอแปดหนึ่งสามฮะ นี่พี่จอสราโสป่ะ ใช่ เฮ้ยอะไรเงี้ยเราเป็นลูกค้าเนี่ย เราเคยซื้อขายกันอะไรเงี้ยใช่ไหมเออก็คืออันนี้ไลฟ์ฟังกันเล่นคือแค่บอกว่า เราลองลองหาคือเดี๋ยวมันลงตัวของมันเองครับเรื่องจัดเวลาเงี้ยแต่แบบบางทีเรื่องพี่ก็ไม่รู้นะพี่เป็นคนที่ทำได้ไงพี่ตัดเรื่องไร้สาระออกออกไปเงี้ยนะแบบเพื่อนเออไปกินข้าวกับเพื่อนก็ไปไม่ใช่ถึงขนาดกินคนเดียวอย่างเงี้ยแต่แบบอ่าไปสังสรรค์ในปาร์ตี้ไปกินเหล้าไปอะไรคือมันก็ไม่มี เล่นเกมอะไรเงี้ย
คือจริงๆผมอยากขอ คือผมอยากขอ Facebook ของพี่แน็กกับพี่จอนนะแต่คราวเนี้ยคือพอผมฟังสองคนไปเรื่อยๆอ่ะผมเริ่มลังเลว่าคือแบบถ้าผมเลือกเอา Facebook ทั้งสองคนไปแล้วผมแบบคือแบบคือตีสนิทกับพี่ทั้งสองคนผมจะสับสนตัวเองว่าผมควรจะไปทางไหนดีเออ
เลือกเลือกทางที่น้องคิดว่าน้องเป็นตัวน้องที่สุดดีกว่าครับ
แต่คือจริงๆอ่ะผมอ่ะผมคิดว่าตัวผมอ่ะเป็นแบบพี่แน็กแต่ผมอ่ะอยากเป็นแบบพี่จอน คือคือแบบเอ้ยมันก็มันก็ ไม่รู้ดิ
ลองลองลองทำทางที่ตัวเองมีความสุขก่อนแล้วกันแต่พี่อยากให้เขาเรียนน่ะ
คือคือก็ก็ก็อยากขอเฟซของพี่ทั้งสองคนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบงานเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันว่าคืออะไรเดี๋ยวจบงานเลย
เออ เดี๋ยวหนึ่งนี้สั้นๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งนาทีพี่บอกให้ มันธุรกิจพี่พี่แดกกับพี่จอนมันไม่เหมือนกัน อย่างพี่พี่ก็จับลูกทุ่งเลยอะเล็กๆซื้อมาขายไปเนี่ยหนึ่ง unit สอง unit เนี่ย ของในสต็อกสต็อกในบ้านไม่เคยเกินสอง นี่ใช่ไหม คือ เราแต่ แต่มันไม่เหมือนพี่แน็กอะที่เขาขายแบบมาถึงแบบเฮ้ยร้านโยเกิร์ตมาถึงร้านอะไรอะร้านกาแฟร้านราเมงเนี่ย ถ้าพูดตรงๆคือมันต้องใช้ skill ต้องใช้ความรู้ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เรียนอย่างเช่นบางวิชา บี เอ สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย ทุกคนต้องได้เรียนวิชาเกี่ยวกับธุรกิจ อะไรเงี้ยใช่ไหม บี เอ สี่ศูนย์หนึ่งวิชาเนี่ยพี่
เรียนด้วยกันนะ
วิชาเนี่ยพี่โคตรตั้งใจเรียน วิชา เอช โอ อะไรอ่ะ เอ่อ Training Development หรือว่า เอ่อ Retention เนี่ยการดูแลลูกน้องเนี่ยพี่โคตรตั้งใจเรียนไม่ใช่พี่ไม่เรียนเลยใช่ไหมพี่ก็ต้องดูว่าอะไรที่ที่มันแต่แต่ด้วยความที่พี่แน็กเนี่ยเขาเรียนเนี่ยเขาได้เอาความรู้ทุกอย่างแทบจะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งไปใช้อ่ะ เขาเลยต้องตั้งใจเรียนคราวนี้ถามว่าเราเรียนอะไรได้ใช้ไหม อ่าคิดต่อเอง
คือคือพี่แน็กก็เลือกนะอย่างหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะพูดเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์ก็เรียนเรียนแบบพอผ่าน ที ยู หนึ่งห้าสองหลายๆคนเจ็บปวดอยู่รู้ดิ พี่ด็อกอ่าพี่ F สองครั้งด็อกหนึ่งครั้งนะครับคือคือเราก็รู้ limit ตัวเราแต่อะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจพี่โคตรตั้งใจเรียนเลยเอางี้สำหรับเรื่องร้องเพลงนี่พี่ตอบพี่เข้านะครับแต่ว่าพี่ก็จะมีเล่นตัวบ้างคือวันไหนอยากจะอ่านหนังสือวันไหนอยากจะพักผ่อนมันก็ต้องทำบ้างคือบางทีเราก็จริงจังมันเกินไปนิดนึงนะนี่อันนี้อันนี้พูดตรงๆนะก็คือว่าวันไหนพักพักบ้างเรารู้สึกตัวเราไม่ไหวอยากจะมีเวลาให้ตัวเองก็พักบ้างแหละไม่เป็นไรหรอกครับก็สลับสลับกับเพื่อนๆจะได้โต๊ะโต๊ะจะได้มีคนมาแต่ไม่ใช่อยู่พร้อมกันหมดนะครับก็ balance ชีวิตให้ได้เนาะอย่าให้มันมากลืนชีวิตเราไปทั้งทั้งหมดนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องเฟซเดี๋ยวจบงานเดี๋ยวพี่ๆบอกกันก็ได้เนาะ
เออมี มีอย่างสุดท้ายก็คืออยากอยากขอคำคมครับจากพี่จอนหนึ่งคำหนึ่งประโยคครับ
เครียดเลย
ตอบให้ไหม
ตอบด้วย
ทุกอย่างนะน้องมันมีข้อดีข้อเสียเสมอนะ เออเราโฟกัสแต่ข้อดีดีกว่าแล้วงัดมันออกมาให้ได้มากที่สุด นะเอออย่าลังเลนะครับอะไรที่ที่เกิดที่เกิดผลลัพธ์ดีกับเราเนี่ย นะ อย่าหยุดอย่างนี้ทำเลยนะแล้วก็ ถ้าไม่ work นะถ้าไม่ work นะก็เปลี่ยน
อันนี้อันนี้พี่น้องเขาไม่ได้ถามพี่แน็กแต่พี่แน็กขอเชื่อนิดนึง <laughs> ฟังครับ คำคมตอนแรกจะพูดตอนจบอันนี้เป็นคำพูดของอาจารย์วิทยาจารุนะครับสอนสอน เอ็ม เค อาจารย์พูดเสมอเลย อย่าเอาความสุขที่น้องควรจะได้รับในอนาคตมาใช้หมดในปัจจุบันเพราะวันหนึ่งเมื่ออนาคตมันมาถึงแล้วน้องจะไม่เหลือความสุขไปใช้เลย เข้าใจไหมครับ คมไหมครับคำพูดอาจารย์ตบมือให้อาจารย์หน่อยครับ เอาคำถามต่อไปดีกว่าเนาะ
ครับเดี๋ยวอันนี้คือน้องถามพี่สองคนแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอถามพี่พีทด้วยเพราะว่าพี่พีทเนี่ยจะต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเป็นสายดนตรีสายวงดนตรีเนาะก็ คำถามเดียวกันครับว่าพี่อยู่จุฬาใช่ไหมครับเชื่อว่ากิจกรรมมีเยอะมากๆจริงๆ
ครับ อืม
แล้วพี่แบ่งเวลายังไงครับ
คือตอนนี่ปีหนึ่งใช่ไหมครับอ่าไม่ไม่ไม่คมครับไม่คม
ไม่ต้องไม่ต้องเอาคำคมเลยพี่
ปีหนึ่ง เราตอนเราปีหนึ่งคือกิจกรรมเยอะมากเวลาเข้ามาปุ๊บมันจะมีรับน้องมีกิจกรรมห้องเชียร์มี มีอะไรอะแบบเยอะอะสามสี่อันแต่ว่าเราก็เห็นนะว่ามันก็มีคนที่แบบ
คนดีเบต professional
ทำได้ดีทุกอย่างอืมฉะนั้น ฉะนั้นเราว่าคนที่ คนที่มีทำไม่ดีบางอย่างมันเป็นแค่ข้ออ้างในการอยากขี้เกียจมากกว่า เราเห็นมันมีคนทำได้ดีหมดทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเราทำพยายามทำแล้วมันไม่ดีหมดทุกอย่างก็ ก็ก็ก็พยายามแล้วอ่ะอืม
อย่างน้อยได้พยายาม
อืม
อ่า
คือแบ่งเวลามัน เรารู้แหละเราเราว่ามันก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าเราอยากทำอะไรและเราควรทำอะไร
ครับก็ใครมีคำถามอยากจะถามพี่ๆเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ขอถามพี่แน็กแล้วกันครับ เข้าใจว่าพี่แน็กตอนเริ่มต้นเปิดสมิธเกสเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องหุ้นส่วนกับเพื่อนใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ก็ถามเผื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็น้องๆแล้วกันครับที่อยากตั้งต้นธุรกิจของตัวเองที่ตัวเองอาจจะไม่มีเงินเยอะ หรือว่าครอบครัวไม่ได้มีเงินสนับสนุนได้มากมายนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือรวบรวมเงินทุนจากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเป็นหุ้นส่วน แต่ทีนี้เนี่ยผมเคยเจอในเน็ตมามากมายที่เขาบอกว่าเวลาทำธุรกิจเนี่ยอย่าหุ้นส่วนกับเพื่อน ดังนั้นผมอยากทราบว่าพี่แน็กเนี่ยเคยมีปัญหาอะไรที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไหมกับ หุ้นส่วนของตัวเองซึ่งแบบว่าเกิดปัญหาแต่เป็นเพื่อนเราเลยแบบไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ทำนองนี้ครับ
อันนี้อ๋อเป็นประสบการณ์ตรงเลยครับก็ สำหรับคำพูดว่าอย่าเอาเพื่อนมาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยมันไม่เสมอไปนะครับทำธุรกิจพี่เปรียบเปรียบง่ายๆเหมือนน้องจะไปล่ามังกร หุ้นส่วนมีหลักๆสามประเภทน้องอยากจะไปฆ่ามังกรทำไมน้องอยากฆ่ามังกรล่ามังกรได้น้องได้เกล็ดมังกรนี่เกล็ดมังกรขายได้ราคาแพงน้องได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้เป็นอัศวินเท่ไหมสมมติว่านั่นคือผลพลอยได้จากการทำธุรกิจถ้าน้องอยากจะทำธุรกิจหรือการเปรียบเสมือนเป็นการล่ามังกรหุ้นส่วนมีสามประเภทประเภทที่หนึ่งประเภทนักรบพร้อมที่จะคว้าดาบคว้าโล่ไปลุยฆ่ามังกรกับน้องพวกนี้อาจจะเงินไม่ได้เยอะแต่พร้อมที่จะลุยไปกับน้องนะครับประเภทที่สอง คือเป็นพ่อค้านะครับพร้อม support น้องทุกอย่างพร้อมส่งเครื่องบินรบนะครับส่งรถถังนะครับอาจจะเป็นพี่จอยก็ได้ส่งรถถังเลยนะครับส่ง army ไปช่วยน้องไปรบแต่ขออยู่บ้านนะแล้วเดี๋ยวขอแบ่งค่าเกล็ดมังกรกับประเภทที่สามเป็นประเภทที่คุณหลีกเลี่ยงคือพวกปลิงปลิงอยู่เพื่อนเกาะ เกาะเกาะไปเรื่อยๆครับเงินนอกจากเงินไม่มีแรงก็ไม่ช่วยนะฮะไอ้พวกนี้ต้องหลีกหลีกเลี่ยงนะครับ หุ้นส่วนสามประเภทอ่ะสองประเภทประเภทหนึ่งประเภทที่สองเนี่ยมันอยู่ที่ต้องน้องน้องต้องถามตัวน้องเองละว่าน้องต้องการแบบไหนนะครับถ้าสมมติว่าน้องนะครับมีความรู้นะครับพอมีความรู้ในระดับหนึ่งแต่น้องรู้ว่าน้องฆ่ามังกรตัวนี้ไม่ได้หรอกน้องสู้มันคนเดียวไม่ได้ล่ามังกรต้องล่าเป็นทีมพี่แนะนำให้น้องหาประเภทที่หนึ่งประเภทนักรบ แต่ถ้าน้อง ตั้งแต่ออกจากท้องแม่น้องแทงคอมังกรน้องฆ่ามังกรเรียบร้อยแล้วน้องรู้ดีว่ามังกรมีขนจมูกกี่เส้นน้องรู้ว่ามันนอนท่าไหนอะไรยังไงนะครับน้องรู้รู้เลยว่าจะล่ามังกรตัวนี้ยังไงนะครับแต่น้องดันเป็นยาจกใส่กางเกงในอยู่ตัวเดียวพี่แนะนำประเภทที่สองจะได้ไม่ต้องหาคนแบบมากใช่ไหม นะครับคือต้องถามตัวเองก่อนว่าเราขาดอะไรนะครับจะดีมากถ้าหาได้ทั้งพ่อค้าแล้วก็นักรบมาเป็นในหนึ่งคนนะครับคือตอนนี้เนี่ยพี่ทำทำธุรกิจมาพอเรียนจบแน่นอนหลายๆคนก็คือแยกทางกันพี่เลยแก้ปัญหาด้วยกันว่าทุกวันนี้พี่ยังเหลือเพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับที่ยังถือหุ้นอยู่ด้วยกันเพราะเขาทำงานเป็นนักรบด้วยกันนะครับ อพอพี่เรียนจบพี่ก็มีเงินก้อนหนึ่งละเราตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นของทุกคนคืนขึ้นมานะครับเหลือไว้แค่สองคนมันก็มีวิธีจัดการคือถ้าผลประโยชน์เราจัดการกันไม่ลงตัวก็ขอเจรจาซื้อหุ้นคืนแต่ ระหว่างที่เรียนอยู่ก็มีก็ก็อย่าอย่าเรียกว่าเมาส์เลยแต่ก็คือบอกความจริงว่ามันมีคนที่ไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเลือกหุ้นส่วนเป็นเพื่อนสนิทได้ไม่ใช่ปัญหาแต่เลือกดีๆว่าเขาเราต้องการนักรบหรือเราต้องการพ่อค้าโอเคเนาะ โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวคำถามเดียวกันครับถามพี่อีกทั้งสองคนเหมือนกันเรื่อง เรื่องเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องเพื่อนอย่างพี่พีคอย่างเงี้ยจะมีเรื่องแบรนด์ใช่ไหมครับพี่จัดการยังไงกับวงพี่บ้างครับ
ของเราเราว่ามันต่างกันเพราะว่าอันนี้มันธุรกิจเนาะ
กับการว่าผมไม่ได้ใช้คำว่าไม่ใช่การ
ของเรา มันมันอยู่ที่ สารเคมีมากกว่าไงอืมมันมันเราว่ามันขึ้นคนละแนวความคิดกันแต่ว่าท้ายสุด ท้ายสุดมันก็ต้องไปจบลงที่ธุรกิจด้วยเหมือนกันแหละ เท่าที่สังเกตก็คือทั้ง ทั้งสี่คนไม่ได้ เหมือนมีจุดประสงค์ร่วมกันแหละครับแต่ว่าไม่ได้มีใครความคิดที่จะแบบจะเอาเยอะเอาน้อยอะไรเงี้ยอืม เอ้ยตอบยากเลยอืม หรือจะให้เอาไปอย่างอื่นที่ไม่ใช่วงดนตรีแล้วกันอืมตอนนี้เราก็ให้เพื่อนเล่นหุ้นให้อืมเราก็มีตังค์แล้วก็ฝากไว้ในพอร์ตเพื่อนถามว่าเราจริงๆเราควรทำอย่างนั้นไหม อืม ก็ก็เราไว้ใจเพื่อนคนเนี้ยอืมแต่ว่าจริงๆแล้วตามหลักแล้วเนี่ยอืมมันไม่ควรใช่อืมแต่ว่าเราก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยววันหนึ่งแล้วเราก็จะเดี๋ยว ค่อยมาเปิดพอร์ตพอดีเราเล่นที่ที่อเมริกาครับเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดพอร์ตของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยแล้วก็เห็นเห็นมาค่อนข้างเยอะแหละเรื่องเรื่องกับเพื่อนฉะนั้น โดยส่วนตัวเราเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนที่เราไม่อยากจะผิดใจกันอืมโดยเฉพาะเพื่อนสนิทจริงๆ แต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ ในการลุยธุรกิจกับเพื่อนเลยอืม
ก็คือพี่พีทเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเพื่อนเรื่องผลประโยชน์อะไรแต่คือเดินไปตามความฝันด้วยกัน
ใช่เพราะตอนนี้ผลประโยชน์มันยังน้อยอยู่ อนาคตก็ไม่รู้
โอเคครับอ่ะพี่จอนบ้างครับ
คือไอ้เรื่องเพื่อนเนี่ยนะเพื่อนที่มาทำธุรกิจกับเราเนี่ย ปัญหาที่จะเจอนะ ไม่ไม่ใช่ปัญหาเจอสิ่งที่ทำให้แตกหักกันนี่คือสิ่งที่เรากลัวถูกไหมธุรกิจก็แตกความสัมพันธ์แตกหักอะไรเงี้ย